โอ้ใครเนี่ย โอ้
เรียบพี่
สวัสดีครับ
โอ้ย มาถึงเมื่อไหร่มานั่งก่อน
โอ้ สัญญาซาวครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ครับ
มาก็ไม่บอกกัน
<laughs> มาเซอร์ไพรส์ครับ วันนี้อยู่กับสัญญาซาวด์บ้านโคกเหล็กครับรับงานอะไรครับนี่
งานทำบุญกระดูกพี่ชายครับ
โอ้ ลงเครื่องเองเลยนะ
ลงเครื่องเองเลย
อยู่คุมเองอีก
ทุกอย่างลูกน้องมาทำงานวันนี้
อ๋อ
ค่ำๆมา
ไหนดูเอาเครื่องปรุง มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีหรอกแค่นี้แหละก่อน
เหมือนเดิมบ่
ครับ
นี่ตัวนี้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  วันนั้นไม่เจอ
ลองฟังดู เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไหนไหนไหนตู้เปิด โอ้ เสียงนิ่มครับนิ่มนิ่มนิ่ม เยี่ยมเลย โอ้ เอาสติกเกอร์มาแล้ว อะไรฝั่งนี้ของใครเนี่ย
น้องของน้อง
อ๋อ เอาของน้องใช้เสียงกลางแค่สี่สี่ใบเหรอ
ช่างสงเอา ยังไม่ได้มา
เอาตู้เบสตู้เบสตู้เดียวกันไหม
สู้ด้วยกันสู้ด้วยกันรอโลโก้ยังไม่มาครบเลย
อ๋ออันนี้ของน้องอันนี้ของ
สารเฮาประวัติ
สัญญาซาวนะครับ
เข้ามาแล้ว
แล้วจอของใครเนี่ย
นะครับพร้อมกับข่าวบางที่เป็นนิทาน
ก็ของ ทางเราเองเลย
มีจอของตัวเองด้วยเหรอ
ครับ
ช่วงนี้ครับ
เอาจริงอะทำหนังด้วยเหรอ
ทำหนังด้วยพี่
จริงนะ
ครับ
โอ้
เรื่อง
จบผลงานเพลงนี้พาพี่น้องมวลในผลงานเพลงนะครับไปรุ่นใจเย็นๆนะครับ
เลเซอร์ตัวใหญ่ยังไม่ ยังเมื่อคืนฉายเรื่องสองเรื่อง โปรเจคเตอร์ตัวใหญ่อยู่
ไม่รู้นะนี่เพิ่งรู้นะว่าว่าทำหนังด้วย
ครับทำหนังด้วยพี่
รับเท่าไหร่อ่ะเนี่ยถ้าออกงานนี่
อันนี้มันงานพี่ชายพี่
ไม่ไม่ถ้าข้างนอกอ่ะ
หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นต้น
หมื่นต้นต้น
ครับ
พร้อมจอเครื่องเสียงสองฝั่งอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ตู้เสียงกลางคนละค่ายเด้เนี่ย
คนละค่ายครับ แต่เสียงก็ไม่น้อยกันเสียงจะไล่ๆกันเลย
เอาฟังดูครับ
แต่โชคชะตา มันมันสูงอยู่ถึงฟ้ากับแผนอยากสิจองให้มันสายแน่นสองเอาสิแม่นก็เกี่ยวหรือบ่ ไอ้คำเอ้ยเป็นหยังหักจังห่วมห้องใจเฮา
คือน้ำเขาสิโลดสิลมแท้นอ
คำว่ามันแค้นขาเจ้าลอขึ้นไปใส่บ่พอบนสิพอได้ สอ สุดสิวอนสุดสิทอนความคนิ่งหาปานลอยคอกลางทะเลน้ำตาแนบสุดปลายฟ้า บ่พอทางไปต่อ
จะเป็นกรรมหรือเวรจักสิหลีกสิเว้นจังไดแน่นอน
แม่นบอกว่าเขาก็เกี่ยวเกี่ยวบ่หักเขานี่นอ จังหมายมา กา
โอ้
อายประทานบังไฟพายให้แก่เขา คุณบ่สมสิเอา
ออกเป็นลูกๆเลยครับเบส
แก้วไอ มาไว้นอนซ้อนสายแน่นเฮาบ่ถึง หรือแม่นเขาดึงไปก่อสายคออายแม่คนไข้ลาก่อนพลาบ่พอสอนเลยได้แต่คืนนำไอ้คำคนไข้ ของอายของอยู่อีสา ของมือบาดอายลงมาสิพาควันตาหนีไปหาบอนซ้อนสร้างวิมานสองเฮา ของเดลาของอายสา
แน่นครับแน่น ยอมยอมยอม
ก สัญญาใจแม่คนไข้งามงอนฟ้าดินอายวอน
โอ้
ว่าเป็น
มึงจะนับเลย
พยา
สองตัว ฟิชชิ่งฟิชชิ่งข้ามปิดเลย
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นจะมาคนเทิงใส่
ไม่ไม่ต้องเจ็บเอวเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้ว
ในโลกาตกโลก
อันนี้พอแล้ว
มีสักหักหัวหอมมีหายไม้ใส่กัน
ถ้าแต่ก่อนหน้าทองมามาเจ็ดแท่นเอา
เดียวดังเดียว
โอ้นาทองในสัตว์เนี่ยเต็มเลย ไม่ไหวหนักพี่หนัก
มาถึงตอนมาขอ
อันนี้อะไรนี่รถบรรทุกบ่
สิว่าฝากพวกนี้
รถรถรถสำหรับไว้ฉายหนัง
อ๋อ
สองเอาเอากับ
แต่ว่าถ้าไปงานก็จะใช้โต๊ะไง
พังกำนังสอนอ่อนก่อนสิฟังพระมูเจ้าหอยฟังเอาเด้อ
ใช้พวกโต๊ะ ใส่สะดวกกว่า
นี่ครับใช้ไม่เยอะครับตัวนี้
เอานั้นงาน
แค่นี้เอาอยู่แล้วครับ
ไปอายคือจำแต่เจ้าอยากได้เด้ อยากเอามา
เสียง เสียงในโทรศัพท์กับเสียงจริงมันไม่เหมือนกันนะต้องต้องฟังเองเลย
ใช่ คือต้องมาฟังเองนะครับเสียงในโทรศัพท์มันมีแตกอยู่แล้วครับ
ครับมันรับรับไม่ได้
ใช่
แม่บุญเหลือบ่จะเลือตาย
ใครที่อยากฟังก็ลองมาฟัง เอ๊ะเดือนหน้าไปลงงานที่ไหน
ไปพุทธสงฆ์ครับพุทธสงฆ์กลับมาแล้วก็ที่บ้านเนี่ย
ไป ไปไกลเลย
งานเพื่อนอยู่กระสังนะครับเพื่อนกระสังแต่งงานที่พุทธสงฆ์
อ๋อเขาก็เลยให้ไปลงบ้านเจ้าสาวบ่
ครับลงมาจะสาว
อ๋อ
เพื่อนกันครับ
อยู่บ้านไหนเพื่อนอยู่บ้านไหน
อยู่สูงเนิน
อ๋อเพื่อนอยู่สูงเนิน
ใช่ครับ
ไปได้เมียอยู่นั่นไปได้เจ้าสาวอยู่นั่นก็เลยให้ไปลงนู่น
ครับ ครับ ก็เลย
โอ้
ไปกับไป
ชุดไหนไปชุดใหญ่
ชุดชุดชุดนี้ครับชุดนี้ครับราคาช่วย
อ๋อ
งานช่วยด้วย
คือแปดใบเบียดแปดใบ
ครับไปคุณไปครับ
แล้วก็เสียงกลางก็แปดใบ
ครับผม
เอาแล้วของน้องนี่ใช้เสียงกลางของใคร
ของช่างสงครับนี่ ตัวนี้เปลี่ยนตะแกรงเอาเองครับตะแกรงปั๊มเป็นตะแกรงปั๊มเลย
อ๋อ
ใช่ครับเป็นตะแกรงปั๊ม
แต่ตู้เบสของ
พี เอ็น หมด
PN แปดสิบ
ครับ รอโลโก้โลโก้ยังไม่มา
โอ้
กำลังให้ช่างพลสั่งไอ้ส่งมาให้
ขายดีนะ PN แปดสิบ ของช่างพลเนี่ย
ยืนหนึ่งแล้วครับในบุรีรัมย์ตอนนี้
ก็แล้วแต่คนชอบอีกเหมือนกันแหละเนาะ
ครับมันมันแล้วแล้วแต่สไตล์เสียงครับ
เออ ใช่
ครับ
บางคนเขาก็ แล้วแต่คนชอบอะนะเครื่องเสียงมันไม่มีอะไรตายตัวครับ
ใช่ครับ ก็ มันอยู่ที่การปรับจูนหาให้เข้ากัน
ใช่ ใช่
ให้แมทกันที่สุด
ครับ วันนี้มีโอกาสมาทางนี้นะครับก็เลยแวะมาเล่นกับ สัญญาซาวหน่อยได้ข่าวว่าลงงานก็เลยแวะมาดูครับ นี่
เสียงเป็นไงพี่
ผมว่าออกเป็นลูกดีนะ
ใช่ครับมันต้องมาฟังจริงถึงจะรู้บางทีฟังในโทรศัพท์อาจจะแตกผม
เบส ใช่ มันแตกเสียงมันแตกครับฟัง
ครับ ผมอัดในโทรศัพท์นี่มันไม่ใช่ต้องมาฟังเองถึงจะรู้
สำหรับสำหรับของพี่นะพี่ว่าผ่านเสียงเสียงได้ เสียงกลางชัดเจนแจ๋ว อ่ะนี่ครับ
วันนี้เป็นความสุขปีใหม่ให้กับพี่น้องกันแล้วกันครับหัวหน้าครับ
ครับผม
นี่คืองานโชว์ละครเพลงอีสานชุดสายแน่นสายใจครับ
ห้าแท่นครับ
อันนี้อันนี้เบสเบสทั้งสองใช่ไหม
ครับ
ใช้เบส
ครับ
ฝั่งนู้นก็เสียงกลางกับแหลม
เสียงกลางแหลมครับเปิดเสียงกลางแหลมครับ
อันนี้ไม่ปล่อยเบสนะครับ ปล่อยเสียงกลางเสียงแหลมอย่างเดียว ทำหนังเป็นของตัวเองด้วยโอ้สุดยอดครับ
โอ้ยอดดวงใจสุดอะไรต้องจากจร
เสียงเอาฟังเสียงเอาครับ
คำเว้าวอนยังติดตรึงซึ้งอยู่ใน โอ้ความรักไม่อาจฟื้นคืนกลับไป ยอดดวงใจต้องจากไปไกลห่างกัน สุดจะดึงหรือไทยห้ามหวั่นไหวเมื่อไกลนางตัดใจร้างแต่ก็ยังลืมไม่ไหว เอ่ยคำลาด้วยน้ำตาลินลดจางรักมากเพียงใด บทสรุปสุดท้ายต้องจากไปไกลห่างกัน
เอาฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ สำหรับใครที่ อยากได้เครื่องเสียงไปประดับงานนะครับ อีกหนึ่งทีมงานครับสัญญาซาวโคกเหล็กห้วยราชครับผม ลองติดต่อกันได้ครับ คุณภาพเสียงไม่ผิดหวังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ